สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิป ทุกคนนะครับ วันนี้ช่างไวมีงานมาให้ชมครับ เป็นงาน หน้าไม้ หาปลานะครับ เป็นรางบอลแท็กช่างละนะครับ ตัวนี้ใส่ เรดดอทด้วยนะครับ เป็นขายึดขึ้นมา เซฟก็ได้ปกติครับ เล็ง ดอทได้ เล็งลอดศูนย์ได้นะครับ เล็งลอดไปตรงนี้ มันจะมีช่องโบอยู่ครับ นี่ครับ เล็งลอดก็ได้ เล็งนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเล็งนี้จะได้ เอาคางมาเกยตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่ามันสูง ถ้าทำท้ายแข็งมันจะเล็งลอดยาก ก็เลยทำท้ายอ่อน ตัวนี้เอาคางเกยยิงเอา เพราะว่าไม่ค่อยยิงเท่าไหร่หรอก ลูกค้าบอกอยากได้ติดไว้เฉย ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เอาไปติดเป็นดอท แบบจุดสีแดงก็ได้ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวนะครับ เสริมยางข้างนอกครับ ปีกสี่สิบนะครับ ให้ดูงานครับ จับท่อสแตนเลสนะครับ ก็งานก็ประมาณนี้ครับ นี่หูกระวิน หูกระวินบ้านๆนะครับ ทำมือ <laughs> แถมไปให้ลูกค้าไป ก็ตัวหลังก็เป็นแบบนี้เนาะ ขอบไก่ก็ฝังนะครับ นี่ครับ ความละเอียดงาน นี่ดูฝังนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ จะมืดหน่อยนะครับ ที่ทำงานผม บังฝุ่นเยอะเกินไป มันเลยมืดๆหน่อย เดี๋ยวให้มาดูตรงสว่างสว่างหน่อยนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นงานหน้าไม้นะครับ ตัวนี้สั่งมานานละ
มาเลยเนาะได้ขนมเนาะ
สนใจก็สอบถามมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้จากไปก่อนครับ สวัสดีครับ